หยุดฟุ้งให้ใจได้พัก โดยท่านพ่อลี ธัมมธโร ทุกวันนี้นะครับ คนเราส่วนใหญ่ เหนื่อยไม่ใช่เพราะทำงานหนัก แต่เหนื่อยก็เพราะความคิด คือคิดกันไม่หยุด ยังไม่ทันเช้า ก็นอนคิดถึงแต่เรื่องเมื่อวาน ยังไม่ถึงพรุ่งนี้ ก็คิดฟุ้งถึงเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น ใจมันก็เลยไม่ได้พักจริงๆจังๆสักที พอคิดมาก ใจก็วุ่น พอใจวุ่น ร่างกายก็ล้า บางทีแค่นั่งเฉยๆ ก็ยังไม่สบายใจ เพราะพ่ายแพ้ต่อเสียงในหัวของตัวเอง แต่ถ้าเราลองหยุดคิดทุกอย่าง แล้วหันมาดูลมหายใจตัวเอง ใจก็จะค่อยๆเย็นลง สมาธินั้นไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แต่เราต้องรู้ตัว ตอนหายใจเข้าก็รู้ตัว ตอนหายใจออกก็รู้ตัว ถ้าหากว่าเราทำแบบนี้ ก็เหมือนกับใจของเราได้พักจากความวุ่นวาย สำหรับในคลิปนี้ เรามารับฟังคำสอนของท่านพ่อลี ธัมมธโร ในเรื่องหยุดฟุ้งให้ใจได้พักกันครับ ซึ่งเนื้อหาผมได้นำมาจากหนังสือ แนวทางวิปัสสนากรรมฐาน และจิตวิชา หลักความรู้แจ้งทางจิต ของท่านพ่อลี ธัมมธโร วัดอโศการาม เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัย สมาธิ คือการมีใจตั้งมั่นในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง อย่างแน่วแน่ กล่าวในภาษาชาวบ้านก็คือ การมีใจจดจ่ออยู่ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ไม่ฟุ้งซ่านนั่นเอง การทำสมาธิแบบนี้ไม่ได้เน้นการเข้าถึงนิพพาน หรือความสิ้นไปของอาสวะ แต่ก็เป็นพื้นฐานที่ดี หากต้องการปฏิบัติต่อไปในขั้นสูงหากแต่มีประโยชน์ที่เห็นได้ทันที ก็ได้จากในชีวิตประจำวัน ทำให้เรามีจิตใจผ่องใส ประกอบกิจการงานได้ราบรื่น และคิดอะไรก็รวดเร็วทะลุปรุโปร่ง เพราะว่าระดับจิตใจได้ถูกฝึกมา ให้มีความนิ่งดีแล้ว เมื่อมีความนิ่งเป็นสมาธิดีแล้ว ย่อมมีพลังแรงกว่าใจที่ไม่มีสมาธิ ดังนี้เมื่อจะคิดทำอะไร ก็จะทำได้ดี และได้เร็วกว่าคนปกติ ที่ไม่ได้ผ่านการฝึกสมาธิมาก่อน หน้าที่ของเราในการทำสมาธิ มีอยู่4อย่างก็คือ 1. รู้ลมเข้าออก 2. รู้จักปรับปรุงลมหายใจ 3. รู้จักเลือกว่าลมอย่างไหนสบาย ไม่สบาย 4. ใช้ลมที่สบาย สังหารเวทนาที่เกิดขึ้น รู้ลมเป็นวิตก รู้ลักษณะของลมเป็นวิจาร ปล่อยให้กระจายซาบซ่านไปทั่วเป็นปิติ สบายกายสบายจิตเป็นสุข จิตอยู่กับลมเป็นอันเดียว ขาดจากนิวรณ์เป็นเอกคตา ลมหนักหายใจแคบก็ได้ ถ้าลมเบาต้องหายใจให้กว้าง ถ้าเบามากจนละเอียด ไม่ต้องหายใจทางจมูกเลย จะรู้ลมเข้าออกได้ทุกขุมขน ทั่วสัมภางกาย ลมปราบเวทนา สติปราบนิวรณ์ ลมเหมือนสายไฟ สติเหมือนดวงไฟฟ้า ถ้าสายไฟดี ดวงไฟก็สว่างแจ่ม วิธีทำสมาธิคือทำให้เป็นระเบียบ พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ ตามที่พระองค์ทรงบำเพ็ญมาแล้ว เป็นตัวอย่างที่ดีงาม เหมาะสมแก่กาลสมัยด้วย คือกิริยายืนทำสมาธิหนึ่ง กิริยาเดินทำสมาธิหนึ่ง กิริยานั่งทำสมาธิหนึ่ง กิริยานอนทำสมาธิหนึ่ง อิริยาบถทั้งสี่นี้ ประกอบสมาธิเวลาใด เวลานั้นเรียกว่าภาวนามัยกุศล บุญสำเร็จเกิดขึ้นด้วยการภาวนา ภาวนาแปลว่ากระทำความดีให้เกิดมีขึ้นในท่าน เป็นกิจทั่วไปแก่ภิกษุสามเณร อุบาสก อุบาสิกา ใครทำได้ย่อมได้กุศลกรรมสิทธิ์เฉพาะตัว ผู้ที่ทำ ผู้ที่เชื่อปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวธแล้ว ควรประพฤติตนโดยจริงแท้ กิริยายืน ก็ให้ประกอบภาวนาอย่างเดียวกัน ให้เปลี่ยนแต่อิริยาบถเท่านั้น คือยืนโดยกิริยาสำรวมจิต ยืนให้ตรง ดำรงสติให้มั่น วางมือขวาทับมือซ้าย คว่ำมือทั้งสอง หลับตาหรือลืมตา สุดแท้แต่สะดวกในการกระทำของตน ไม่มีข้อห้ามอะไร แล้วเพ่งพุทโธกับจิต ให้รวมลงเฉพาะกาย เฉพาะจิตที่รู้จนจิตตั้งมั่นได้ นี้เป็นกิริยายืนตามระเบียบนิยม กิริยาเดิน เรียกว่าเดินจงกรม เดินโดยกิริยาอย่างนี้ คือให้กำหนดทางสั้นยาว กว้างแคบ สุดแท้แต่เราต้องการ และควรทำทางให้เสมอ ไม่ให้สูงสูงต่ำต่ำ เพื่อสะดวกแก่การเดิน จะเดินเร็วหรือช้า ก้าวขาสั้นยาว สุดแท้แต่สะดวก และอย่าเงยหน้านัก อย่าก้มหน้านัก ให้พอดี แล้วสำรวมจักษุพอสมควร วางมือทั้งสองข้างลงข้างหน้า ทับกันเหมือนกับยืน ตลอดการทำจิตก็เหมือนอิริยาบถที่กล่าวมาแล้ว นี่เป็นกิริยาเดินตามระเบียบนิยม กิริยานั่ง จะอธิบายแบบอย่างไว้อีก คือให้วิรัตเจตนา ละเว้นให้องค์ศีลห้า ศีลแปด ศีล10 ศีล227 ตามชั้นภูมิของตนให้บริสุทธิ์ก่อน เมื่อเห็นว่าเรามีศีลบริสุทธิ์แล้ว ให้นั่งตามระเบียบ คือนั่งขัดสมาธิ เอาขาขวาทับขาซ้าย นั่งไหว้ประนมมือก่อน แล้วระลึกถึง คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มาเป็นที่พึ่งของตน ว่าเมตตาพรหมวิหารสี่ แล้วว่าพุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ แล้วว่าพุทโธพุทโธ ธัมโมธัมโม สังโฆสังโฆ จบแล้วประนมมือไหว้ แล้ววางลงข้างหน้า บริกรรมภาวนาคำเดียวเหนี่ยวเป็นอารมณ์ คือพุทโธ อยู่ที่ลมหายใจเท่านี้ ให้สำรวมจิตไว้ในกาย อย่าส่งจิตไปข้างนอก ให้เพ่งดูแต่กายของตนเอง คือเพ่งดูธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ แล้วปล่อยวางอาการเสีย เอาจิตกับพุทโธตั้งไว้ที่ลมหายใจเข้าออก ทำความรู้อยู่ อย่าให้ลืมตัว จึงจะพูดคำที่ว่าพุทโธ เพราะพุทโธแปลว่าผู้ตื่นอยู่ ได้แก่ผู้มีสตินั่นเอง นี่เป็นกิริยานั่งสมาธิ กิริยานอน คือนอนตะแคงข้างขวา เอามือขวาวางรองศีรษะ ยืดมือซ้ายไปตามตัว ไม่นอนขด นอนคว่ำนอนหงาย และเป็นกิริยาที่กล้าหาญ เป็นกิริยาที่มีชัย ไม่มีเศร้าโศก เป็นกิริยาที่ไม่จนใจ เป็นกิริยาที่ทรงศีลทรงธรรม เมื่อทำได้เช่นนี้แล้ว ให้สำรวมสติให้มั่น อยู่ด้วยคำบริกรรมภาวนาประจำอิริยาบถนั้น นี้โดยกิริยานอนตามระเบียบนิยม อิริยาบถทั้งสี่นี้ เป็นแต่เปลี่ยนแปลงพักผ่อนอิริยาบถของกาย ส่วนภาวนานั้นให้คงตามเดิม อย่าปล่อยอารมณ์เดิมที่ตนภาวนาอยู่ คอยสำรวมระวังรักษาจิตไว้ทุกอิริยาบถ แต่ที่จริงผู้ฝึกหัดใหม่ในเบื้องต้นนั้น ควรทำในอิริยาบถสองไว้ให้มากก่อน คืออิริยาบถนั่งหนึ่ง อิริยาบถเดินจงกรมหนึ่ง อิริยาบถทั้งสองนี้ ควรประกอบในภาวนาให้มากๆ จากจิตเป็นสมาธิได้ง่าย ส่วนอิริยาบถยืนและนอน จิตไม่สู้จะรวมง่าย เวลานอนภาวนาจะกลายให้หลับไปก็ได้ ส่วนอิริยาบถยืน จิตไม่สู้จะรวมสนิทดี ถ้าเป็นผู้ชำนาญแล้วเห็นว่าไม่ขัดข้อง ในการทำสมาธิของตน ให้ทำในอิริยาบถทั้งสี่เสมอๆยิ่งดี ไม่มีห้าม ทำได้ทุกลมหายใจเข้าออกได้ยิ่งดีมาก การนอนตะแคงข้างขวานั้น เรียกว่าสีหไสยาสน์ราชสีห์ นอนตะแคงซ้ายนั้น เรียกว่ากามโภคี คือกิริยาที่หนักในทางกาม นอนคว่ำนั้น เรียกว่าเดรัจฉานไสยาสน์ นอนเหมือนสัตว์บางจำพวก เป็นโมหกิริยา คือกิริยาที่มืด นอนหงายนั้น เรียกว่าเปรตไสยาสน์ เป็นกิริยาเปรตและคนที่ตาย เป็นกิริยาที่แพ้ เป็นกิริยาที่สิ้นท่าทาง เมื่อนอนหลับลมเดินแรง อาจจะอ้าปากและกรนไปต่างๆ แต่ไม่ห้ามเด็ดขาดทีเดียว แล้วก็เปลี่ยนไปหาอิริยาบถที่ถูกต้องเสีย แล้วทำจิตให้มีสติ รักษาจิตให้มั่นคงองอาจ จนจิตเป็นสมาธิ อุบายทั้งหลายที่กล่าวรวมลงนี้ เป็นเหตุให้จิตใจตั้งมั่นแน่วแน่ลง เป็นคณิกะสมาธิบ้าง อุปจารสมาธิบ้าง อัปปนาสมาธิบ้าง สมาธินี้เป็นเครื่องปราบกิเลสอย่างหนึ่ง กล่าวคือ นิวรณ์ทั้งห้านิวรณ์นี้ เป็นข้าศึกของสมาธิโดยแท้ คือคอยกั้นจิตไม่ให้ตั้งมั่นลงได้ เมื่อเกิดขึ้นแล้วอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่อาจสามารถจะแลเห็นธรรมของจริงได้ เพราะเป็นเครื่องกั้นจิต ไม่ให้บรรลุถึงความดี เหตุนั้นจึงเรียกว่าข้าศึกของสมาธิ ข้อแนะนำและการเตรียมตัวก่อนการทำสมาธิ ข้อที่ 1 หาเวลาที่เหมาะสม เช่นไม่ใช้เวลาใกล้เที่ยง จะทำให้หิวข้าว หรือทำใกล้เวลาอาหาร และไม่ทานอิ่มเกินไป เพราะจะทำให้ง่วงนอน หรือเวลาที่คนในบ้านยังมีกิจกรรมอยู่ ยังไม่หลับเป็นต้น 2. การหาสถานที่ที่เหมาะสม ไม่ใช่ที่อึกทึก นอกเสียจากว่าจะได้สมาธิในขั้นต้นแล้ว และต้องการฝึกการเข้าสมาธิในที่อึกทึก 3. เสร็จธุระภารกิจต่างๆ และกิจวัตรประจำวันแล้ว เช่นหลังอาบน้ำแล้ว ขับถ่ายเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้มีนัดหมายกับใครแล้วเป็นต้น 4. อยู่ในอาการที่สบายๆ คือการเลือกท่านั่งที่สบาย ท่าที่จะทำให้อยู่นิ่งๆได้นาน โดยไม่ปวดเมื่อยและเกิดเหน็บชา อาจจะไม่ใช่การนั่งขัดสมาธิก็ได้ แต่การนั่งขัดสมาธิ ถ้าทำได้ถูกท่าและชินแล้ว จะเป็นท่าที่ทำให้นั่งได้นานที่สุด อย่างไรก็ตาม ไม่ควรอยู่ในท่าเอนหลังหรือนอน เพราะความง่วงจะเป็นอุปสรรค เมื่อร่างกายได้ขนานกับพื้นโลก จะทำให้ระบบของร่างกายพักการทำงานโดยอัตโนมัติ ทำให้ต้องใช้กำลังใจในการทำสมาธิมากกว่าการนั่ง ข้อที่ 5 ไม่ควรนึกถึงผล หรือปรารถนาในลำดับชั้นของการนั่งในแต่ละครั้ง เช่นว่าจะต้องเห็นโน่นเห็นนี่ให้ได้ในคืนนี้เป็นต้น เพราะจะเป็นการสร้างความกดดันทางใจโดยไม่รู้ตัว และเกิดความกระวนกระวาย ทำให้ใจไม่เกิดสมาธิ ใจไม่นิ่ง ต้องทำใจให้ว่างมากที่สุด ข้อที่ 6 ตั้งเป้าหมายในการนั่งแต่ละครั้ง เช่นตั้งใจว่าจะต้องนั่งให้ครบ 15 นาที ก็ต้องทำให้ได้ และพยายามขยายเวลาให้นานออกไป เมื่อเริ่มฝึกไปได้สักระยะหนึ่งแล้ว เพื่อให้สมาธิได้สงบนิ่งได้นานยิ่งขึ้น ข้อที่ 7 เมื่อได้เริ่มทำแล้วก็ให้ทำทุกวัน จนเกิดความเคยชิน เป็นนิสัยติดตัว เพราะว่าการทำสมาธิต้องอาศัยความเพียรในการฝึกฝน เพื่อให้เกิดความเคยชินและชำนาญ การที่นานๆทำสักครั้ง ก็เหมือนกับการมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ การไม่ทำจริงเป็นเหตุให้ไม่เกิดผล เมื่อไม่เกิดผล ก็ย่อมเกิดสนิมในใจ คือความเบื่อหน่าย ท้อถอย เกียจคร้าน แล้วในที่สุดก็เลิก ถ้าทำจริงแล้วย่อมจะเกิดผลเป็นกำลัง คือพละ5ประการ คือศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา สติเป็นชีวิตของใจ ลมเป็นชีวิตของร่างกาย การเจ็บป่วยไม่ได้หมายความเพียงเท่าที่เราเจ็บปวดเมื่อยมึน ถ้าลมหายใจของเรานี้อ่อนลง สติก็จะอ่อนตามด้วย นี่ก็เท่ากับเรากำลังเจ็บป่วยอยู่แล้ว ถ้าเราเผลอทั้งสติด้วยเมื่อไหร่ ก็เท่ากับสลบหรือตายทีเดียว คนที่สลบไปครั้งหนึ่ง ประสาทก็ย่อมเสียไปครั้งหนึ่ง สลบหลายครั้งก็ยิ่งเสียมากเข้า ฉะนั้น เราต้องคอยตั้งสติรักษาลมไว้ให้ดี อย่าปล่อยให้มันเจ็บป่วยหรือสลบไปบ่อยๆ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า คนไม่มีสติก็คือคนที่ตายแล้ว รู้กายในกายนี้เป็นกายคตาสติ คือรู้ลมในร่างกายของเรา ตั้งแต่เบื้องสูงจดเบื้องต่ำ เบื้องต่ำขึ้นไปหาเบื้องสูง กระจายลมให้เต็มทั่วร่างกาย ความชำนาญคือการทำบ่อยๆ ผู้ที่มีความชำนาญ จะทำอะไรก็ได้สำเร็จกว่าผู้ไม่มีความชำนาญ เหมือนคนที่ชำนาญทางในกรุงเทพ เขาก็สามารถจะเดินลัดตัดทาง ไปตามถนนสายต่างๆ ถึงที่หมายได้เร็วกว่าผู้ที่ไม่รู้จักทาง ซึ่งเดินอยู่3 เดือนก็ยังไปไหนไม่รอด วนเวียนอยู่ที่เดิมนั่นเอง การเชื่อมประสานลม ขยายลมไปตามธาตุต่างๆ ตลอดทั้งอวัยวะเส้นเอ็นทุกส่วนในร่างกาย ก็เหมือนกับเราทำการตัดถนนสายต่างๆ ให้ติดต่อถึงกัน ประเทศใดเมืองใด ที่มีถนนหนทางมาก ก็ย่อมมีตึกรามบ้านเรือนแน่นหนาขึ้น เพราะมีการคมนาคมสะดวก บ้านเมืองนั้นก็ย่อมจะมีความเจริญมากขึ้น ฉันใด ร่างกายของเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าเรามีการปรับปรุงแก้ไขลมในส่วนต่างๆ ของร่างกายให้ดีอยู่เสมอแล้ว ก็เปรียบเหมือนกับเราตัดตอนต้นไม้ส่วนที่เสีย ให้กลับงอกงามเจริญขึ้นฉันนั้น ขณะที่เรานั่งสมาธิ ถ้าจิตของเราไม่อยู่กับตัว ก็เท่ากับเราเสียรายได้ของเราไป รายได้ของเราคืออะไร รายได้ของเรานี้ก็เปรียบด้วยอาหาร อาหารของเราจะต้องถูกสัตว์ต่างๆ มีหมาแมวเป็นต้นมาแย่งไปกิน แมวหมานี้ เปรียบด้วยอารมณ์ภายนอกต่างๆ ได้แก่ตัวนิวรณ์ทั้งห้า ที่เราเอามันมาเลี้ยงไว้ในบ้าน พอเราเผลอมันก็จะเข้ามาแย่งอาหารในชามของเรา อาหารนี้ได้แก่บุญกุศลคุณความดีที่เราควรจะได้รับ หรืออีกอย่างจิตของเราเปรียบเหมือนกระบวย หรือภาชนะที่ใส่ข้าวใส่น้ำ ถ้ามันรั่วร้าวไปเสีย เราก็จะตักข้าวตักแกง หรือตักน้ำมากินไม่เพียงพอ มันจะต้องรั่วไหลไปหมด ถ้าเราทำจิตของเราให้เที่ยงตรง ไม่มีวอกแวก ไปตามสัญญาอารมณ์ใดๆ ภาชนะของเราก็จะสมบูรณ์ กระบวยก็ไม่หัก ช้อนก็ไม่กุด เราก็จะตักข้าวตักแกง ตักน้ำมากินได้เต็มที่ ใจของเราเปรียบเหมือนช้อนหรือทัพพี สติเป็นด้ามที่ถือ ลมเป็นอาหาร เมื่อช้อนมันก็ดี ด้ามมันก็ดี เราก็ค่อยๆประคองจับด้ามให้มั่น แล้วจับอาหารเข้าสู่มุขทวาร คือปากของเราให้ตรงพอเหมาะพอดี เราก็จะได้รับผลคือความอิ่ม เมื่ออาหารดีใจก็อิ่ม เราก็ย่อมจะไม่เกิดความหิวกระหาย ความหิวนี้คืออะไร คือตัวตัณหา ใจเปรียบเหมือนเด็ก สติเปรียบเหมือนผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่นั้นมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลควบคุมเด็กให้ดี เด็กจึงจะได้กินอิ่มนอนหลับ แล้วก็จะไม่ร้องไม่อ้อน ต้องให้เด็กมีอาหารดีๆ คือพุทธ ธรรมะ สังฆะ เป็นอารมณ์ มีตุ๊กตาตัวโตๆให้เด็กเล่น ตุ๊กตามีอยู่4ตัว คือธาตุดินก็เป็นตุ๊กตาตัวหนึ่ง ธาตุน้ำก็เป็นตุ๊กตาตัวหนึ่ง ธาตุไฟก็เป็นตุ๊กตาตัวหนึ่ง ธาตุลมก็เป็นตุ๊กตาตัวหนึ่ง เมื่อเด็กมีอาหารดี มีตุ๊กตาเล่น เด็กก็จะไม่สน ไม่วิ่งออกไปเล่นนอกบ้าน การออกไปเล่นนอกบ้านนั้น มีอันตรายหลายอย่าง แต่ถ้าอยู่ในบ้านของเราแล้ว ถึงจะมีอันตรายเกิดขึ้นบ้าง ก็ไม่มากนัก ใจของเรานี้จะต้องให้มันเล่นวนเวียนอยู่กับธาตุทั้งสี่ คือกายที่กว้างศอก ยาววา หนาคืบ นี่แหละจึงจะไม่เกิดทุกข์เกิดโทษ เมื่อเด็กเล่นเหนื่อยแล้ว ก็จะนอนพักในเปลหรือที่นอน ที่พักนี้คือจิตที่เข้าไปสงบนิ่งอยู่ในองค์ฌาน มีปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จนถึงจตุตฌานเป็นต้น ฌานคือที่พักของนักปราชญ์บัณฑิต ใจคนเรานี้ก็แปลกนะครับ เวลาที่เราอยากสงบ กลับชอบคิดไม่หยุด ยิ่งคิดมากเท่าไหร่ ใจก็ยิ่งเหนื่อย เหมือนเดินแบกหินไว้ตลอดเวลา แต่พอเราหยุดคิดได้สักนิด หันมารู้ลมหายใจเข้าออกของตัวเอง ใจของเราก็จะค่อยๆเบาลง พอใจได้พัก สติก็จะกลับมา พอมีสติปัญญาก็เกิดเอง แค่เรารู้ทันเวลาที่ใจมันเผลอไปคิด เราก็รีบกลับมาอยู่กับลมหายใจ เท่านี้เองครับ ใจก็ได้พักแล้ว พักจากความคิดที่ฟุ้งซ่าน พักจากเรื่องวุ่นวายทั้งวัน แล้วเริ่มต้นกันใหม่ ด้วยใจที่สงบกว่าเดิม ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขให้กับทุกท่านได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องสารธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ